สวนผักลุงฤทธิ์ค่ะ อันนี้เป็นสลัด สลัดแซลมอนค่ะ น้ำส้มสมูทตี้ อะโวคาโดสมูทตี้ แล้วก็ โรนะคะ สลัดโร สลัดโร
โดส
ตะกร้านี้ฟรีนะคะผัก สั่งเพิ่มเสียตังค่ะ แล้วก็ อันนี้น้ำสลัดอะไรเอ่ย อันนี้เหมือนน้ำสลัดงาเนาะ อันนี้น่าจะเป็นซีฟู้ด
มันเป็นแบบ ยำเหรอ
แบบสดชื่นเหรอ
ยำใช่ไหมเราสั่งยำใช่ไหม
โอ้โห สเต็กแซลมอน สดชื่นมาก น้ำยำเปรี้ยวหวาน ดูเนื้อแซลมอนซะก่อน จุ่มน้ำยำไปเลย คือใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้อง ปรูอัด ตัก อันนี้ อ้าว สมูทตี้อะโวคาโด สมูทตี้ส้ม